สวัสดีครับผมมอนะครับอยู่ในเกม LINE Rangers นะ ไม่ได้ทำคลิปตั้งนาน ทำสักหน่อยละกัน ไหนๆมันก็แจกของเยอะละ ก็ ตั๋วครบรอบ 7 ปี ใช่ไหม ใช่ มา ก็มีตั๋วอันนี้เหลือหน่อยนึง อ่ะ สุ่มสักหน่อย มีคูณ คนนี้มืด พวกนี้ก็ไม่ต้องไปดูมันไม่ได้หรอก <laughs> มันไม่ได้หรอกอะ มา ขอไหม ปะ นั่นเห็นไหม ไม่ได้ เราจะไม่เสียเพชรกับอีกพวกนี้นะ เราไม่อยากได้ ตัวนี้เก่งนะ แต่มันไม่ได้หรอก เรารอคอลลาโบดีกว่า เรามีอยู่50ใบ จะสุ่มอันนี้ก่อน มีโอกาสได้เนี่ย เท่าที่เห็นก็มีหมด ยกเว้นคนนี้ คนนี้นักเรียน กับคนนี้ขโมยเหรอ นั่นแหละ ขอสักตัวในนี้ 2ตัวในนี้นะ มา ขอ2ตัวนี้ <laughs> ที่เหลือไม่เอา ที่เหลือมีหมดแล้วอะนะ ขอสักตัว ขอคนนี้นักเรียนอะ คนนี้นักเรียน คนนี้นักเรียน มา ฮะ มีแล้วอ่ะ อ่ะ สุ่มได้3ครั้ง ขอตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำนะ คนนี้นักเรียนก็ได้นะ คนนี้นักเรียน คนนี้นักเรียน มา คนนี้นักเรียน ขอคนนี้นักเรียนละได้โปรด มา ว้าว อัตรา <laughs> ตัวนี้มีแล้ว โอ้ตัวนี้ก็ได้ โอ้โห ไก่มา2เลยเหรอ เดี๋ยวนะ โอ้โห มึงมาทั้งอันอัลต้ากับ8ดาวธรรมดาเลยหรือ มา ไม่ได้อะไรดีเลย มันมีโอกาสได้คนนี้นักเรียนไหมอ่ะ โอ้ย โอ้โห เออ ได้แล้ว ไม่เกลือแล้วจ้า ฉันได้มาแล้ว โอเค ได้ข่าวว่าเก่งๆ ตัวนี้ มีอมตะ มีฮิวด้วย มา รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายขอ ไม่มีอะไรจะเอาแล้ว โอ้โห เดี๋ยวนะ <laughs> ซ้ำ ว้าว รักมาก เฮ้ย ตัวนี้ยังไม่มี โอเค ให้ซ้ำเลยเหรอ โอเค ดีใจ เราไม่ได้เปลืองกบไง โอเค เราจะไม่ได้เปลืองกบไง คิดในแง่ดี ของฟรี ของฟรี อ่ะ ปั้นเลยแล้วกันนะ เอแม็ก เราแปลงร่างได้ไหมอ่ะ วัตถุดิบอะ โอ้ย วัตถุดิบเรามีไหมอ่ะ ไม่มีตัวอัพ เดี๋ยวนะ นี่ไง ก็ยังไม่เต็ม โอเค เต็มละ เรามีวัตถุดิบไหมอ่ะ โอ้ มีด้วย โอเค อัพเลย แปลงร่าง ไม่มีตัวอัพ โอเค เก็บไว้เยอะ อันนี้เก็บไว้ก่อน ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ โอ้โห ตัว ต้องมาย่อยสักหน่อยแล้วแหละ เหลือน้อยเดียว เราเก็บไว้เยอะอยู่ เนี่ย มาเลยนักหนา โอ้โห ใช้เยอะจัง โอเค เต็มสักที hyper ไหนดูดิ hyper โอ้ ขาดตัวเดียวเอง เดี๋ยวเขาไปตามเก็บแล้วกันเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้มาสั้นๆแล้วกันนะ สั้นไหมอ่ะ ไม่รู้ นะ ขอตัวลาแค่นี้แล้วกันนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย